ข่าวมันวันละช็อตวันนี้อยากให้ทุกคนช่วยดูคลิปนี้ค่ะแล้วตัดสินกันหน่อยว่าเด็ก 5 ขวบผิดอะไรนี่คือข้อความที่โพสต์เอาไว้ใน Facebook ผู้ใหญ่ฝั่งเด็ก 5 ขวบนะคะเขาได้อธิบายไว้ค่ะว่ายืนซื้อน้ำต่อจากผู้หญิงคนนี้แล้วมีหลาน 5 ขวบมาด้วยแล้วเป็นเด็กพิเศษก็เลยเล่นซนตามประสาเด็กค่ะไปตีโดนผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็เลยเอาน้ำมาสาดใส่หัวเลยตามภาพค่ะ
อุ้ย อีนี่
นมอ่ะที่เมื่อกี้
ไม่ผิดไม่ผิดแต่น้องต้องมาขอโทษ
ก็ได้ก็เดี๋ยวให้น้องมาขอโทษแต่มันสาดคืนเอาไหม
อ่ะ ก็ต้อง
เอาไหม
ไม่ได้ผิดเนาะ
สาดอะผิดไหม
ศาสตร์อะ
เอามีสาดคืนนะไหมเดี๋ยวเราสาดคืนเอาไหม
ก็น้องมาตีถูกปะเราก็ต้องตีกลับถูกปะ
รู้อันนั้นเดี๋ยวขอโทษแล้วไอ้เรื่องสาดน้ำเนี่ยจะเอายังไงสาดหัวเด็กอะน้ำมาหัวเด็กอะคือจะเอายังไง
เอ้า เด็กมาตีเรางั้นตีกลับได้ปะ
ตีได้แล้วเรื่องน้ำเนี่ยเอายังไง
อ่ะ
เรื่องน้ำเอายังไงก่อนอ่ะพูดมา
ถ้าให้ตีกลับ
เรื่องน้ำแล้วเรื่องน้ำคืออะไร
ก็เด็กมันมาตีไงเราก็ตีกลับ ก็หายกัน
มันตีจากตรงไหนเทน้ำใส่เด็กเนี่ยมันถูกไหม
เอ้า
มันไม่ได้
แล้วอยู่เด็กมันก็มาตี
ไม่อย่างงี้ไล่ตีเด็กทุกคนเลยปะคะ
ไม่ค่ะ
อ๋อ
เออ
แต่นี้ถ้าคือบอกมาบอกผู้ใหญ่ก่อนเราก็จะให้เด็กขอโทษเพราะอันนี้ไม่รู้เรื่องเลยว่าน้องไปตีแล้วได้บอกใครปะคะที่ยืนอยู่3 คนเมื่อกี้ไม่ได้บอกเลย ก็คือมาอยู่ดีเอาน้ำมาสาดเด็กได้เลยเหรอคะ
เด็กแล้วเด็กมานี่ได้ไงเดี๋ยวดูกล้อง
เขาก็ไม่ได้ตั้งใจพี่น้องเป็นเด็กพิเศษ
อันนี้ไม่รู้
พี่ไม่รู้แล้วพี่ถามหนูไหมการที่พี่เอาน้ำมาสาดพี่ได้ถามหรือเปล่า
แล้วคือไม่ได้มาบอกผู้ใหญ่ด้วยนะอยู่ดีเดินเอาน้ำมาสาดเลย
มันไม่ควรไหมพี่เด็กมันเป็นคนโดน
ฮะทำไมต้องใช้คำว่าทำไมต้องบอกเหรอ
แล้วหนูจำเป็นต้องบอกพี่ไหมว่าเด็กมันคือเด็กพิเศษ หนูก็ไม่จำเป็นต้องบอกนะคะ
ไม่รู้แล้วไงทีหลังอยากให้เขารู้ก็ปิดป้ายไว้ดิจะได้รู้จะต้องแบบอ๋อเป็นเด็กพิเศษนะ
เต้ยไปเอาชา ไม่บอก ไอ้วุฒิเอาชามาเดี๋ยวพี่สาดคืน
คือไม่สามารถโดนตัวได้เลยใช่ไหมคะไม่ว่าใครก็แล้วแต่ต่อให้ไม่ใช่เด็กคนนี้ก็ไม่มีใครโดนพี่เลยใช่ไหม
ซึ่งข้อความในโพสต์ก็ได้ตั้งคำถามค่ะว่าแล้วถ้าเกิดแก้วนั้นเป็นน้ำร้อนล่ะจะเกิดอะไรขึ้นคำขอโทษไม่มีสักคำเอาชนะแต่กับเด็ก 5 ขวบซึ่งคอมเมนต์ก็ไปในทางเดียวกันค่ะว่าแบบนี้ก็เกินไปนะเป็นเราไม่ยอมมีมวยไปแล้วแน่ๆแล้วทุกคนล่ะคะคิดเห็นกับเหตุการณ์นี้ยังไงลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ